ใครที่อยากสร้างบ้านพูลวิลล่าขายก็จะมาเรียนคอร์สนี้กับโค้ชโจ ทีมงาน standby พร้อมให้ข้อมูลตลอดเวลา บรรยากาศในคลาสก็จะเจอเพื่อนๆที่มีอาชีพที่หลากหลาย อย่างพี่ท่านนี้ชื่อพี่ลูกน้ำเออเป็นลูกค้าที่มาซื้อบ้านของโครงการโค้ชโจ พอนำบ้านไปปล่อยเช่าแล้วธุรกิจรายได้แตะหลักแสน ตัวเองเลยอยากเปลี่ยนจากปล่อยเช่ามาทำโครงการขายบ้าง ส่วนพี่ท่านนี้โปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาเคยร่วมงานกับบริษัทที่ทำบ้านระดับ แปด หลักมาแล้ว แล้วก็จะมีแขกรับเชิญที่เชิญมา อย่างพี่ลินท่านนี้เธอเป็นศิษย์คอร์สแรกๆของโค้ชโจ กลับไปทำที่ดินจนกำไรแตะแปดล้าน ส่วนพี่ท่านนี้ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและที่ปรึกษาโครงการ iBriss View จากติดลบ สามสิบ ล้านมาเรียนกับโค้ชโจ เกิดไอเดียกลับไปทำทำให้มีรายได้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน พี่ท่านนี้ก็ไม่แพ้กันมาเรียนคอร์สพูลวิลล่าได้ไอเดียกลับไปทำที่ดินแบ่งขายจนตอนนี้มีโครงการอยู่ในมือ สี่ถึงห้า โครงการ ได้รายได้ แปด หลักช่วงพักนักเรียนก็จะมาจับกลุ่มคุยกัน แลกเปลี่ยนความรู้พร้อมทั้งเป็นเวลาที่จะถามแขกรับเชิญต่างๆ ทางเราก็ไม่ได้สอนแต่ในคลาสอย่างเดียวพาออกมาชมโครงการของโค้ชโจ ให้เกิดไอเดียในการทำบ้าน นี่ขนาดมีรถตู้ให้แล้วรถนักเรียนยังเยอะขนาดนี้ เราก็พามาชมวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน ตั้งแต่บ้านขึ้นโครงกันเลย จนมุงหลังคาและสร้างสระว่ายน้ำเสร็จ ไอเดียการทำสระว่ายน้ำต่างๆ นี่ขนาดจะทุ่มหนึ่งแล้วยังสอนกันอยู่อีก เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีคอร์สใหม่เป็นคอร์สใหญ่ ใครสนใจสามารถติดตามได้ทางเพจได้เลยพากันไปด้วยบรรยากาศเย็นๆของโครงการ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะทุ่มหนึ่งแล้ว เป็นหน้าหนาวฟ้ายังไม่มืดโค้ชเลยยังไม่เลิกสอน แล้วเจอกันกันคลิปหน้าครับ